สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ 1,405.75 จุด เพิ่มขึ้น 4.86 จุด หรือคิดเป็น 0.35% โดยมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 40,233.68 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นปตท.สผ.นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ PTTEP ค่ะ ก็ได้รายงานผลประกอบการปี 68 ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีกำไรสุทธิ 60,273 ล้านบาท เทียบกับปีก่อนนะคะ ที่มีกำไรสุทธิ 78,824 ล้านบาทค่ะ พร้อมมีการประกาศจ่ายเงินปันผล 4.65 บาทต่อหุ้นนะคะ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD ค่ะ ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 69 นี้ค่ะ ทั้งนี้ PTTEP นะคะ ก็ระบุในคำอธิบายงบการเงินของปี 68 นะคะว่ากำไรสุทธิในปี 68 ลดลง 18% เมื่อเทียบกับปี 67 ค่ะ เนื่องจากราคาขายเฉลี่ยผลิตภัณฑ์ของบริษัทลดลง 6% มาอยู่ที่ 43.82 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ต่อบาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบ ตามทิศทางการปรับตัวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ประกอบกับต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้น 6% มาอยู่ที่ 31.42 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ โดยหลักจากค่าเสื่อมราคา ค่าใช้จ่ายในการบริหาร และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าปริมาณขายเฉลี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 4% มาอยู่ที่ 509,906 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน โดยหลักมาจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นจากโครงการในอ่าวไทย รวมไปถึงการเข้าร่วมทุนในโครงการต่างๆในปีที่ผ่านมานะคะ ได้แก่พื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย A18 โครงการสินภูห้อม และโครงการแอลจีเรียทูอัด ที่สามารถเพิ่มปริมาณขายได้ทันทีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ หลายบริษัทหลักทรัพย์นะคะ หลายโบรกเกอร์ก็ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงปตท.สผ.หรือว่า PTTEP นะคะ โดยบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ เปิดเผยนะคะว่า PTTEP มีปัจจัยกระตุ้นระยะสั้นจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับขึ้นค่ะ หลังสหรัฐเตือนให้เลี่ยงการเดินทางใกล้อิหร่าน ขณะที่กำไรสุทธิไตรมาส 4/68 สูงกว่าที่คาดที่ 1.75 หมื่นล้านบาท เติบโต 37.9% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่ลดลง 4.4% เทียบกับปีก่อน จากปริมาณขายที่สูงขึ้นและกำไรพิเศษจากการเข้าซื้อโครงการทูอัด และเตรียมจ่ายปันผล 4.65 บาทต่อหุ้น คิดเป็น 3.6% เป้าหมายระยะสั้นนะคะมองที่ 132 บาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะให้ความเห็นว่า PTTEP ค่ะรายงานกำไรไตรมาส 4/2025 ที่ 1.75 หมื่นล้านบาท หรือ 542 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 38% จากไตรมาสก่อนหน้าแต่ลดลง 4% เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งโดยรวมสอดคล้องกับที่บล.ทิสโก้คาดไว้ การลดลง year on year นะคะมีสาเหตุหลักจากราคาเฉลี่ยขายที่ลดลง ขณะที่การปรับขึ้น Q on Q ส่วนใหญ่เกิดจากกำไรพิเศษแบบครั้งเดียวจำนวน 3.0 พันล้านบาท หรือประมาณ 92 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการซื้อหุ้น 22.1% ในโครงการทูอัดประเทศแอลจีเรียในราคาต่ำกว่ามูลค่า รายการที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักอื่นๆ ได้แก่กำไรจากการป้องกันความเสี่ยง 1.2 พันล้านบาท หรือ 38 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน 385 ล้านบาท หรือ 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากไม่รวมรายการเหล่านี้กำไรจากธุรกิจหลักจะอยู่ที่ 1.29 หมื่นล้านบาท หรือ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 7% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือว่า Q on Q ค่ะ แต่ลดลง 28% year on year หรือว่าปีเทียบกับปีก่อน สำหรับปี 2025 PTTEP มีกำไร 6.03 หมื่นล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ 1.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง 27% เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ ขณะที่บล.ทิสโก้นะคะ ระบุด้วยว่า PTTEP ประกาศจ่ายเงินปันผลต่อหุ้น รอบสุดท้ายที่ 4.65 บาท สูงกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งทิสโก้คาดที่ 4.10 บาทนะคะ ซึ่งหมายถึงอัตราการจ่ายปันผลในครึ่งปีหลังของปี 2025 ที่ 62% และอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่ 3.6% บริษัท PTTEP รายงานปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วณสิ้นปี 2025 อยู่ที่ 1.84 พันล้านบาร์เรลเทียบเท่าปิโตรเลียม เพิ่มขึ้น 12% year on year โดยส่วนใหญ่การเพิ่มขึ้นมาจากการขยายและการค้นพบแหล่งน้ำมันใหม่ในแหล่งน้ำมันที่มีอยู่เดิม ทั้งนี้ได้คงคำแนะนำให้ซื้อค่ะสำหรับ PTTEP นะคะ โดยมูลค่าที่เหมาะสมตามการประเมินมูลค่าด้วยกระแสเงินสดคิดลดนะคะ หรือว่า DCF อยู่ที่ 130 บาทค่ะ ความเสี่ยงด้านดาวไซด์ที่สำคัญได้แก่ราคาน้ำมันที่ลดลง ต้นทุนที่สูงขึ้นและความล้มเหลวในการสำรวจค่ะ ปิดท้ายกันที่ความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ก็ได้มองว่า PTTEP ค่ะ รายงานกำไรไตรมาส 4 ของปี 2025 ที่ 17,052 ล้านบาท หากรายการพิเศษกำไรหลักจะอยู่ที่ 12,974 ล้านบาท เป็นไปตามที่บล.บัวหลวงคาดค่ะ แต่สูงกว่าตลาดคาด 8% พร้อมประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับครึ่งปีหลังของปี 2025 ที่ 4.65 บาท Dividend Yield 3.6% ขึ้น XD วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ส่วนแนวโน้มของไตรมาส 1/2026 คาดว่ากำไรจะลดลง Year on Year และ Q on Q ค่ะ ตามราคาขายเฉลี่ย ขณะที่ปริมาณขายคาดเพิ่มขึ้น โดยยังคงคำแนะนำถือค่ะ ด้วยฐานะทางการเงินแข็งแกร่งนะคะ และคาดหวัง Dividend Yield ได้ 6-7% ต่อปีค่ะ หุ้น PTTEP ค่ะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ 129.50 บาทนะคะ บวกไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 0.78% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายเข้ามา 1,936 ล้านบาทนะคะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook Instagram X Line Square Threads TikTok นะคะ รวมไปถึงการรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ